เข้าไปในศูนย์กลางนะฮะเมืองก่อนสุดท้ายจำคุกไปคนละหกปี ต่อมาบอกว่าเดี๋ยวได้รับอภัยโทษแน่นอนสุดท้ายอภัยโทษก็ไม่ได้รับ เพราะการไม่พอใจนะครับทักษิณชินวัตรในส่วนของรัฐบาลพม่าทหารพม่านั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้หลายประเด็นเลยเริ่มต้นในเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าสู่ปีใหม่นะครับมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่น่าระทึกใจ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะสุดสะเทือนใจแม่ปลาวาฬนะครับออก้าที่เคยแบกลูกนานสิบเจ็ดวันเมื่อปี สองพันสิบแปดนะครับคราวนี้ก็แบกลูกอีกแล้ว แม่ปลาวาฬออก้าหรือปลาวาฬเพชฌฆาตซึ่งเคยเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกในปี สองพันสิบแปด หลังจากแบกลูกวาฬที่ตายแล้วติดตัวไปทุกๆที่นะครับเป็นเวลานานกว่าสองสัปดาห์ ได้ ทำเช่นนั้นอีกครั้งหลังจากการตายของลูกปลาวาฬตัวใหม่ของมันที่นักวิจัยระบุว่าเป็นการแสดงความโศกเศร้า จากการสูญเสียลูกที่เกิดขึ้น นะครับเหตุการณ์ระทึกไฟไหม้รุนแรงฮะอาคารแปดชั้นในเกาหลีใต้ นะครับอพยพคนกว่าสามร้อยคน เกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงอาคารพาณิชย์ใจกลางเมืองนะครับทางฝั่งของเกาหลีใต้อพยพคนกว่าสามร้อยราย นะครับจากอาคารและบริเวณใกล้เคียงมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยรอบนี้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ราย นะครับ อิสราเอลก็เดินหน้าโจมตีฉนวนกาซานะครับมีผู้เสียชีวิตกว่าหนึ่งร้อยคนในระยะเวลากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้สูญเสียกว่าหนึ่งร้อยศพในฉนวนกาซารวมไปถึงเยาวชนหลังจากที่การโจมตีท่าอากาศยานรุนแรงของอิสราเอลในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ฉนวนกาซาได้รับความเสียหายอย่างหนัก ตั้งแต่พื้นที่ทางเหนือจดพื้นที่ทางใต้เลยทีเดียวนะครับหมู เด้งไม่แพ้ นะฮะ เด้งไม่แพ้หมูเด้งนะครับ ลูกฮิปโปแคระนะครับในสวนสัตว์เวอร์จิเนียมีการลงเล่นน้ำเป็นครั้งแรก สวนสัตว์รัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริกาพาลูกฮิปโปแคระน้อยเกิดใหม่ไปลงเล่นน้ำในสวนจัดแสดงเป็นครั้งแรกซึ่งลีลาเจ้าตัวน้อยดีดเด้งน่าเอ็นดูไม่แพ้เจ้าหมูเด้ง ที่อยู่ในประเทศไทยเช่นกันนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับผู้นำของสโลวาเกียก็ขู่ตัด ความช่วยเหลือนะครับผู้ลี้ภัย ยูเครนนะครับตอบโต้ปิดท่อส่งก๊าซจากรัสเซีย นายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตแห่งสโลวาเกียขู่จะตัดเงินช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวยูเครนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน ท่ามกลางข้อพิพาทกับรัฐบาลยูเครนในเรื่องการลำเลียงก๊าซจากรัสเซียที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ที่ผ่านมาสโลวาเกียถือเป็น หนึ่งในจุดทางเข้าหลัก ของท่อก๊าซจากรัสเซียคาดว่าจะต้องสูญเสียรายได้จากค่าธรรมเนียมทรานสิตนับร้อยๆจาก นับร้อยๆล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็โจไบเดน โดดขวาง นิปปอนสตีลนะครับซื้อกิจการ ยู เอส Steel ซึ่งจะกระทบความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาได้ออกคำสั่งห้ามไม่ให้บริษัทนิปปอนสตีลสัญชาติญี่ปุ่นเข้าซื้อกิจการ ยู เอส Steel ผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาด้วยวงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับโดยอ้างว่าข้อตกลงควบกิจการดังกล่าวจะกระทบความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา นะครับโจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์ต่างแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยนะครับและประกาศขัดขวางข้อตกลงนี้ในอดีต ยู เอส Steel เคยควบคุมการผลิตเหล็กเกือบทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาและปัจจุบันถือเป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่อันดับสามของอเมริกัน และอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ เอฟ บี ไอ ก็มีการเปิดเผยนะครับเหตุการณ์ไซเบอร์ทรัคเกิดเหตุระเบิดหน้าโรงแรมทรัมป์นะครับไม่มีความแค้น ต่อว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ คาดป่วยเป็นโรค พี ที เอส ดี สำนักงาน สอบสวนกลาง หรือ เอฟ บี ไอ ระบุว่าชายผู้ต้องสงสัยขับรถกระบะไซเบอร์ทรัคของเทสลาไปจุดชนวนระเบิดที่ด้านนอกโรงแรม Trump International ที่ลาสเวกัส ไม่ใช่ความคับแค้นใจใดๆต่อว่าที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์และอาจจะมีภาวะทางจิตหลังเผยเหตุการณ์ที่กระทบทางจิตใจอย่างรุนแรงนะครับหรือ โรค พี ที เอส ดี นะครับ เอฟ บี ไอ ย้ำอีกครั้งว่าไม่พบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้รับบาดเจ็บเจ็ดคนจากกรณีชายขับรถกระบะพุ่งชนคนที่นิวออร์ลีนซึ่งกล้าชีวิตคนไป สิบสี่ คนแม้ ทั้งสองเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันก็ตาม นะครับรวยเละนะสหรัฐอเมริกาเตรียมขายอาวุธให้กับอิสราเอลนะครับอีก แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ รัฐบาลของโจไบเดนนะครับแห่งสหรัฐอเมริกาแจ้งไปยังสภาคองเกรสเกี่ยวกับโครงการจำหน่ายอาวุธให้อิสราเอล รวมมูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตามข้อมูลเจ้าที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งสะท้อนจุดยืนของวอชิงตัน ที่ยังคงสนับสนุนรัฐยิวอย่างเข้มข้นในการโจมตีนะฮะในฉนวนกาซาแม้สงครามจะฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้วกว่า สี่หมื่นห้าพัน ชีวิต ก็ตาม อีกเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศไทยฮะพม่าก็ เตรียมปล่อยนักโทษเกือบ หกหมื่น รายนะครับเนื่องในวันเอกราชนะครับแต่ ไม่มีการระบุชื่อคนไทยสี่คนนะที่ถูกจับกุมเป็นชาวประมง รัฐบาลพม่า <coughs> รัฐบาลทหารพม่านะครับเตรียมปลดปล่อยนักโทษจำนวน ห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ คน โดยส่วนหนึ่งของโครงการอภัยโทษประจำปีเนื่องในวันครบรอบการประกาศเอกราชตามรายงานของสื่อพม่าพม่าตกอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากกองทัพโค่นล้มรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง ปราบปรามกลุ่มประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างรุนแรงจนกลายเป็นชนวนสู่การจับอาวุธนะครับก่อการกบฏไปทั่วประเทศนักโทษกว่า ห้าพันแปดร้อย คนรวมถึงชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนจะรับอิสรภาพ นะครับ เหตุผลด้านมนุษยธรรมและ ความเมตตากรุณาเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่พม่าหลุดพ้นจากอาณานิคมของอังกฤษ นะครับรัฐบาลพม่ายังประกาศลดโทษให้นักโทษอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนที่ถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตโดยให้เหลือเพียง สิบห้า ปี พม่าปล่อยตัว นักโทษหลายพันคนเป็นประจำเนื่องในวันหยุดของชาติหรือวันสำคัญทางพุทธศาสนาเมื่อปีที่แล้วและมีนักโทษที่รับการปล่อยมากกว่า เก้าพัน คนนะครับ ใน บุคคลที่ยังคงถูกคุมขังโดยรัฐบาลพม่าคือองซานซูจีอดีตผู้นำนะครับที่รับรางวัลโนเบลจากฝั่งสหภาพยุโรป ซูจีวัย เจ็ดสิบเก้า ปีถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบสี่ ปีในคดีอาญารวม สิบสี่ กระทง ซึ่งมีข้อหาปลุกระดมโกงการเลือกตั้งและทุจริตประพฤติมิชอบโดยเจ้าตัวยังคงยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยฮะปรากฏว่าตอนนี้รัฐบาลพม่าก็ยังคงปฏิเสธนะครับที่จะปล่อย แรงงานไทยนะฮะที่ไปทำประมงในพม่านะครับตอนแรกก็รับปากประเทศไทยนะว่าจะปล่อยตัวทั้งหมดนะแต่สุดท้ายก็มีโทษจำคุกอย่างหนักทุกคนเลยทีเดียว ประเด็นที่น่าสนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเกาหลีใต้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ปรากฏว่ามีการออกหมายจับยุนซุกยอนประธานาธิบดีของเกาหลีใต้แต่ปรากฏว่าเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างตำรวจ กับเจ้าที่หน่วยอารักขาประธานาธิบดีนะครับทำให้ประธานาธิบดียุนยังคงไม่ถูกจับในขณะที่ม็อบนะในส่วนของเกาหลีใต้ก็เรียกร้องให้ทรัมป์เข้าแทรกแซงการเมือง ช่วยประธานาธิบดีของ โสมขาวฮะก็คือยุนซุกยอนผู้สนับสนุน ซอกยอนนะครับ ประธานาธิบดีนะฮะก็ ได้รับการขัดขวางนะครับ ผู้สนับสนุนยุนซอกยอนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ นะครับ ได้อ้างว่าเกิดการโกงเลือกตั้งและโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งแพ้การเลือกตั้งในครั้งนั้นเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งที่แท้จริงโดยผู้สนับสนุนยุนนะครับหวังว่าทรัมป์เนี่ย จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี นะฮะ สมัยที่สองในเร็ววันนี้และช่วยทำให้ตำแหน่งประธานาธิบดีของยุนกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งนะครับทรัมป์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในความวุ่นวายทางการเมืองในกรณีนี้นะโดยทรัมป์ไม่เคยออกมาแสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดนะครับผู้ชุมนุมก็ต้องการที่จะให้ทรัมป์เข้ามาแก้ปัญหาภายในประเทศของเขาฮะ ซึ่งเรียกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยพอไม่มีผู้นำสูงสุดอย่างพระมหากษัตริย์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่และจนถึงขณะนี้ในเกาหลีใต้ ประเทศแห่งประชาธิปไตยยังหาข้อยุติไม่ได้ ในเรื่องแรงงานไทยฮะซึ่งปรากฏว่า ถูกจับกุมไว้ทั้งหมดสี่คนเป็นชาวประมงนะครับถูกจับในน่านน้ำของพม่ารัฐบาลไทยพยายามทำการเจรจาตอนแรกว่าจะมีการปล่อยตัวขึ้นมาต่อมาก็มีการหักหน้า ไม่ทำการปล่อยตัวส่งไปยังรัฐบาลกลาง นะครับและต่อมาก็มีการพิพากษา จำคุกผู้ต้องหาทั้งหมด ทั้งสี่คนนะ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งฮะก็บอกว่า รัฐบาลพม่าเนี่ยบอกว่าจะมีการนิรโทษกรรมนะเขาก็จะทำการปล่อยตัวอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่า นะฮะ วันชาติ ของพม่า พลเอกซอมินทูโฆษกพม่าเปิดเผยกรณีการปล่อยตัวนักโทษเกือบ หกพัน คนซึ่งมีหนึ่งร้อยแปดสิบคนเนี่ยเป็นคนต่างชาติ นะครับแล้วก็กรณีที่มีการจับกุม บริเวณ ต่างๆนะซึ่งมีคนไทยสี่คนที่จังหวัดระนองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็หาลุกล้ำแม่น้ำของพม่าจนถึงวันนี้ไม่มีการปล่อยตัว นะ ซึ่งก็มีความหวังว่าจะมีการปล่อยตัวนะครับแต่ปรากฏว่าพม่าไม่ปล่อยตัวนะครับสาเหตุที่พม่าไม่ปล่อยตัวก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตร ทักษิณชินวัตรที่ผ่านมาก็พูดอยู่เสมอฮะบอกว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาของพม่าจะคุยเจรจาว้าแดง คุยกับกะเหรี่ยงนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเคลียร์ปัญหาในพม่าจัดการเรื่องเพื่อนบ้านให้เรียบร้อย ล่าสุด ก็คุยกับอันวาอิบราฮิม นะครับคุยกับอันวาอิบราฮิมจะเข้ามาจัดการเรื่องของพม่าเป็นข่าวไปทั่วก็เลยเป็นที่มาของ สีนักโทษไทย ซวยไปด้วย พอทักษิณเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในประเทศพม่า โดยที่พม่าไม่ยินยอม ก่อนหน้านั้นรัฐบาลพม่าก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่ทักษิณจะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน ถึงแม้ว่าจะมีการกล่าวอ้างว่าทักษิณนั้นสนิทกับ ผู้นำรัฐบาลทหารพม่า นะครับ จนถึงขณะนี้ทำให้จากความวุ่นวายนะครับการไปแทรกแซงกิจการภายในประเทศอื่นของทักษิณ กำลังทำให้สี่คนไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับตอนแรกบอกว่าจะปล่อยตัวทันทีตอนที่สองบอกว่า อาจจะส่งภายในเข้าไปในศูนย์กลางนะฮะเมืองก่อนสุดท้ายจำคุกไปคนละหกปี ต่อมาบอกว่าเดี๋ยวได้รับอภัยโทษแน่นอนสุดท้ายอภัยโทษก็ไม่ได้รับ เพราะการไม่พอใจนะครับทักษิณชินวัตรในส่วนของรัฐบาลพม่าทหารพม่านั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน